ลุงโนวาสวัสดีครับพี่น้ำ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับรถโนวามันมีหม้อน้ำด้วยเหรอ
มันแปลกๆนะ หลายคนบอกว่าเป็นเครื่องบิด
เคเหลี่ยมเนาะพี่น้ำเนาะ
เคเหลี่ยม30สเต็ปก็ไอ้
58
58มิล2ยืด
หยิบ โอ้ยสตาร์ทง่ายจังเลย
ง่ายอยู่ แต่แหวนมันเริ่มละเป็น
น้ำมันอะไรน้ำมันอะไรเอ้ยน้ำมัน
<laughs>
สวัสดีครับวันนี้ยังอยู่กันบ้านพี่น้ำนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูคันนี้นะครับ โนวาลุงโนวาที่ไม่ใช่โนวา นะครับซึ่งรถคันนี้พี่น้ำก็ปั้นไปในช่องนานแล้วนะครับผมก็เพิ่งทำเสร็จยังไม่นานมากนะครับผมก็เปลี่ยนเครื่องอะไรนิดๆหน่อยๆก็ส่งเครื่องไปทำ นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวกันกับลุงโนวาของพี่น้ำดันโลล้านนาครับผมไป มาแล้วครับ ลุงโนวาสวัสดีครับพี่น้ำ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับอีกหนึ่ง EP
อีกหนึ่ง EP ที่สองยาวๆ
ครับผม คือรถคันนี้ก็พี่น้ำปั้นไปในช่องก็นานแล้ว
<laughs> นานแล้วครับคนชอบเยอะด้วยโนวา
ใช่ใช่
เด็กๆชอบเยอะแล้วก็มีหลายวัยนะขี่กันเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ตกทอด
ได้ไว้ใจ
รุ่นสู่รุ่นเงี้ย
ครับ
ฮะ
แต่หมดไปเยอะนะพี่น้ำดูแล้ว
หมดเยอะ
เจ็บเยอะเจ็บเยอะมาก
เยอะ
แต่เพิ่งทำเสร็จก็ยังไม่นานมากนะพี่น้ำเนาะ
เพิ่ง run-in เสร็จ
กับเครื่องลูกนี้นะ
อ่ะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นเครื่องของ 110
เก่า เครื่องเก่ามัน
มาเอาไม่ไหวเอาหนักพี่ไม่ไหว
ใช่ครับ ตอนแรกกันเห็นพี่น้ำลงรูปมันผมว่า เครื่องมันแปลกๆเลย
ฮะ
เครื่องมันแปลกๆผมว่ามันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เครื่องมันนะ
อ่า
เพราะว่าถ้าคนเล่นโนวาเขาจะรู้ดีว่ามันจะอยู่แบบนี้แบบนี้
ใช่
แต่พี่น้ำเอาเครื่องนี้ใส่ผมว่า
อ่าฮะ
ไม่ใช่แล้วตอนแรกก็คิดว่าเครื่อง NSR ตอนนั้นไม่ใช่แต่พี่น้ำว่าเครื่อง
อืม
NSR ไปใส่รถอีกคันหนึ่ง
ใส่สมาย
สมัย
ทำไว้แต่ยังไม่เสร็จน่าจะโอ้ปีครึ่งแล้วมั้ง
เพราะสมัยเครื่องเดียวมันก็เครื่องเดียวกับพวกโนวานะพี่เนาะแต่มันเป็นรถ
ใช่ครับแต่เป็น 4 เกียร์
เขาเรียกว่ารถอะไรรถแม่บ้าน
รถ แม่
ใช่ครับรถแม่บ้าน
ไม่มีครับ
ครับผมเดี๋ยวมาดูคันนี้กันพี่น้ำครับ
คันนี้ครับผม เอาอะไรก่อนดี
ของแต่งคร่าวๆก็มีอะไรมีปั๊มบน
<laughs> ปั๊มบนเบิกแท้ครับอันนี้คือเบิก950
เบิกแท้
บาทก็เบิกที่ร้านผมเองนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับ
ได้ครับ ตรงนี้นะครับ
<laughs> ขออนุญาตฝากช่องเดียวเลยครับ
รับซื้อขาย
ขอมา
เบิกอะไร
ทำมาหากินหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ
จัดให้ครับตรงนี้นะเดี๋ยวตรงนี้
ทุกรุ่นครับยามาฮ่าฮอนด้าได้หมดครับตรงนี้
อ๋อจะมาให้ด้วยได้
บิ๊กไบค์ก็ได้
หมดเลย
วันนี้
ซูไม่เอามั้งเหรอ
ซูก็ได้แต่เชียงใหม่ไม่ค่อยมีคนขี่
เอา ใช่มันน้อย
แล้วก็อะไรมันต้องใช้เวลานิดนึงซูอ่ะ part เพิร์ดอะไรมันดูยาก
ใช่ครับ ครับผม
แต่ฮอนด้าจะง่ายสุดกับยามาฮ่าง่ายสุด
จริงนะ
อันนี้ก็พี่ก็เบิกใหม่เบล
ครับ
เพราะว่าจริงๆมันพี่ใส่ของเขาเรียกว่าปั๊มลอยอ่ะ
ปั๊มลอยครับท่านครับ
ฐานดำแต่เป็นของเทียม 350 รั่ว
อ๋อ รั่ว
กลัว
กลัวมันเอาไม่อยู่เพราะว่าไม่บางคน
ไม่อยู่กลัวมันรั่ว
มันก็ใช้ได้นานนะพี่นะบางคนใช้ยันขายรถก็ไม่รั่วนะแต่บางคนใส่วันแรกรั่ว
ใช่ ไม่รั่วก็ คนที่ซื้อมาแล้วมันพังเนี่ยพี่ก็ไม่เคยก็เห็นบ่อยนะแต่ไม่เคยเจอกับตัว
เออ ครับ
ไอ้ที่เอาออกเพราะว่ากลัวเฉยๆ
กลัวเฉย
แต่ก็ไม่รั่วนะ
ไม่จริงๆถ้ามันรั่วพี่น้ำมันก็เบรกมันเบรกได้ก่อนไม่ใช่รั่วแล้วมันเบรกไม่ได้เลยถูกไหมใช่ครับ
มันก็จะรั่วแค่ มันเราก็จะรู้อ่ะ
มีน้ำมันซึมใช่จะรู้ตัวไม่ใช่แบบรั่วแล้วแบบมันหลุดไปเลยไม่ใช่อย่างนั้น
หายไปมันก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
นะครับพี่ก็เปลี่ยนนี่แหละมันเป็นของที่นิยมไงของคือ 110i เนาะ
110i สีนี้ใช่เลย
สีนี้ใช่เลยเล็กข้อดีคือเล็ก
ครับ
ราคาถูก
ถูกกว่า
สวย
125
ใช่
125เพลง
แพงพันพี่ขาย 1,650 อ่ะ 125
เป็นพันของ125เพลง ผมก็งงกับฮอนด้านะไม่รู้อะไรทำมางงๆ
อะไรฮอนด้ารุ่นเก่าอ่ะแพงตั้งแต่เว็บ บังลมลงอ่ะแพงหมดเลย
125ลงไปแพงหมดเลยอ๋อถ้าปลาวานขึ้นมาจะถูก
ถูกละเพราะว่าการผลิตเป็นผลิตใหม่วัสดุใหม่เงี้ยอะไรมันจะถูกขึ้น
ใช่ครับ จริง
ประมาณนี้แล้วก็ประกับ เป็นของ
ตัวนี้อันนี้
TZM
T M R T Z M ใช่
TZM ของแท้เบิกของยามาฮ่านะฮะ
ครับผม
ก็มากับเขาเรียกว่าปลอกแฮนด์
บอกเฮนเลย มาคู่เลยแต่สายเบรกยังปกตินะพี่นะ
เท่าไหร่ สายนี้ก็ของอันนี้ของสปอนเซอร์มอรินสปอนเซอร์ให้ครับ
อ๋อใช่ใช่ โมลินจำได้ ก็ยังใช้ปกติอยู่นะ
ใช้ครับโอ้นี่ใช้มา 4-5 ปีแล้วเนี่ย
นาน
ดีทนอยู่ครับ
ยังทนอยู่
แล้วก็ปั๊มล่างนี่ของแท้
อ๋อนี่ก็เป็นพันปั๊มล่าง
1,900มันซื้อตอนนั้นนะ 1,950เนี่ยครับแต่นี่ของเทียม
ประมาณนั้น ครับผม ครับผมจานเจาะนะพี่ครับเป็นจานไอจานโซนิกโนวา5รู
อันนี้จะเปลี่ยน ครับ 5 รู
ครับผมกระบอกนี้ก็ของโนวาโซนิกเลยนะพี่นะเนาะ
ครับ ของโนวา
ใช่ใช่โนวาโซนิกพวกเนี้ย
อันนี้ของมันติดรถมากับเจ้าของเดิม ที่ซื้อมามันก็เป็นแบบนี้เลยแต่ทำสีตรงนี้ใหม่
ครับผม ทำสีใหม่อันนี้กึ่งนะพี่น้ำนะ
กึ่งครับ
กึ่งได้เบานิดนึง
นิดนึง
ครับผม
แล้วก็ล้อจะเป็น17นะครับ
17อากอน
อากอนเทียม
ครับ อากอน
<laughs> อาร์ทูโทน
ยางวิง
ยางวิง
ครับผม
ที่ทุกคนเล่นกันนะ
ใช่ใช่ครับมันจะเล็กๆหน่อยยางตัวนี้
แล้วก็ อะไรเท่าไหร่นะลืมละ 50/100
ครับผม ครับ
ครับ
ก็200นั่นแหละยางหน้าครับผมแต่ว่ารถ โนวามันมีหม้อน้ำด้วยเหรอ
มันแปลกๆนะ หลายคนบอกว่าเป็นเครื่องบิด
เครื่องอะไรนะเครื่องบีบอ๋อบีบ
เพราะเครื่องบิด เพราะว่ามันบิดมันก็ใส่ได้ไง110เหมือนกันแต่มีหม้อน้ำไง
ใช่ใช่
แต่กลัวเอาไม่ไหวแม่งก็ล่อไปเลย เอาโนวาเดตไปเลยจริงๆอะอยากได้
โนวาเดตไปเลย
LS
LS
เพราะว่ามันลึกกว่า
เครื่องใช่
มันลึกกว่าแดด
ใช่
แดดจะเป็นสั้นๆเงี้ยแต่โนวามันคล้ายรถ
ใช่ใช่
touring รถเงี้ยฮะ มันจะโอเคกว่าแต่มันหาไม่ได้ไง
หายากครับ
แล้วเราก็รีบด้วย
นี่ไงเครื่องเด็ด
เครื่องแดด
พี่น้าบอกว่าส่งไปทำ มาราคาเอาเรื่องเลยนะ
อ๋อพี่ส่งที่เอกนนท์นะฮะ ช่างเอกนนท์
เป็นไงพี่นะเป็นไงมั่งพอได้กลับมา
ก็โอเคโอเคพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ไม่เคยขี่แดดเลย
ได้ เลยไม่รู้
แล้ว เคยขี่แดดเซอร์เนี่ย
ครับ
แต่ก็พอดีอะแต่มันตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันรอรอบนิดนึง
ครับ รอรอบ
มันขี่
นี่มันเป็นลูกเดิมครับพี่น้ำลูกในไซส์หรือยังไง
ลูก
เดิมมันก็55
ห้าน่าจะ58มันเป็นลูกไฟเตอร์อะ
อ๋อ อ๋อ อืม
ถ้าเป็นลูก VR ก็59เงี้ย
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับแล้วเป็นเสื้อแดดด้วยถ้าเป็นของ
ครับผมอ๋อ
เสื้อ LS ฝา LS เนี่ยมันจะใส่59ได้
ครับผม
เพราะว่ามันจะไม่ค่อยบาง
ครับ
แต่เสียดาย
ไม่พี่อะไปชินกับรถแรงแรงเยอะ พอมาขับรถอย่างเงี้ยหรือไม่ชิน
พอดี เคยขี่รถสูตรรถวิบากอย่างเงี้ยมัน
นั่นไงเปิดมา
มาเยอะกว่านี้เยอะ
พอมาขับอย่างนี้มันรอรอบเราไม่ชิน
ใช่ไม่ชิน ขี่แบบหงุดหงิด
เหมือนที่พี่น้ำขับเวฟแดงมาขับรถออโต้อะคนอย่างนั้นอ่ะอุ้ยมันช้าจังเลยวะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลย
นั่นแหละ ไม่ค่อยชินใช่อันนี้ก็เป็นหม้อน้ำไงหม้อน้ำเหมือนรถลีดเลยที่เราถ่ายไปคลิปก่อน
เออใช่ใช่ใช่ มาน้ำมีเนียม ตัวนี้
คือหายากอยู่นะแล้วก็ใหญ่
ใหญ่ ใช่ครับ
ข้อดีคือใหญ่เลย
ก็ได้อยู่
แล้วก็
อันนี้ทำขาจับเองนะทำขาจับเองเพราะไม่จับเดี๋ยวมันจะสะบัด
ทำเอง ตัวนี้ก็ ทำพลาดไปนิดนึงอันนี้ช่างเขาทำให้จริงๆถ้าเป็นขาเนี่ยเราต้องไม่ต้องมาใส่นี่ไง
ครับผม ใช่ใช่ใช่
เหมือนโซนิก
ครับผมตัดชุดสีไปเลย
เดี๋ยวค่อยแก้
ครับผม
แล้วก็จะมี
คาบูอันนี้เขาเรียกเคเหลี่ยมเนาะพี่น้ำเนาะ
เคเหลี่ยม
อืม
สามไม่สามเท่าไหร่วะ
30 กว่าปักใหญ่นี่
เหมือนจะ30 30นะฮะ
30 ใหญ่กว่าเอ็นโปมัน28นะครับ
เหมือนจะของแท้นะ
ครับผมอุ้ยแพงนะ
แพงอยู่
แพงอยู่นะ
4-5 พันมั้งจำไม่ได้
ใช่ครับ เครื่องแดด
คือพี่เจอคำถามในช่องพี่เยอะมากว่า เฮ้ยพี่วางเครื่องยังไงบ้างจุดยึดยังไงบ้างเนี่ยก็เหมือนกับเบลเคยทำไหมประวานเงี้ยคนก็จะถามกันเยอะว่าเนี่ยมันยึดตรงนี้เบล
ครับ
เราย้ายหูยึดมันมี3จุดมันมองไม่เห็นนะอยู่ตรงนี้จุดนึง
ครับ
แล้วบางคนอ่ะเขาอ่ะไปตัดตรงนี้ทิ้งอ่ะ
ข้างใน ครับ
เนี่ย
อ๋อคานมันนะพี่
ที่พี่เคยหันเขาใส่นะตัดนี้ทิ้งแต่พี่ไม่ใช่ทำแบบนั้นไง
ครับ ครับ
นี่เรายึดมันครบ3จุด
ครับ
ทุกจุดเลย
ยึดครบเหมือนเดิม
ครบแต่ตัวเนี้ยเราทำขามาแบบเนี้ย
ครับ
เราไม่ต้องไปตัดโครงไง
ใช่ครับ
เพราะแบบนั้นมันกลัวมันหักไง
ใช่ใช่
อันนี้ยึดครบ แล้วก็คอลีดเนี่ยเขาบอกว่า
ยาวมานิดนึง
มันใส่แบบไหนเพราะว่าคอลีดโนวามันจะใส่ไม่ได้ไง
ใช่ครับ
สร้าง
ต้องสร้าง
เห็นไหม
มีเนียม
สร้างมาเลย
มีเนียมอย่างยาวเลย
ไปเห็นบางช่องอ่ะ ใช้คอลีดเดิมอ่ะ
ครับ
แต่แม่งตัดโค้งอ่ะเพื่อเอาคาบูใส่ในนั้นอ่ะ
ตัดโค้งมัน อันนั้นก็
เสี
อย่าดีกว่าเสียดาย
ยดายรถอ่ะ
ใช่เสียดายรถอันนี้จริง
เนาะ
อันนี้ที่พี่น้ำว่ารอมันน่าจะเป็นเพราะว่าคาบูมันไกลหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้
เดี๋ยวต้องรอจูนอีกทีนึง
อืม
ที่นี่อาจจะรอที่นู่นกรุงเทพอาจจะไม่รอ
อืม
<laughs> เพราะว่าอากาศอะไรแบบนี้
ใช่ ไม่ อ๋อคือไล่มาจากกรุงเทพใช่ไหมแต่ว่าอาจจะหนาก็ได้
ใช่ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงต้องไล่แต่อาจจะรอนิดนึงเพราะว่ามันเป็นท่อรอด
ใช่อาจจะเป็นไปได้ ท่อรอดด้วย
เพราะว่าสองจังหวะมันจะเกี่ยวกันไงท่อข้างนะเบล
ใช่ครับ
1 2 3เนี่ยงัดหมดเลยถ้าเป็นท่อข้างนะเปิดยังไงก็ลอย
ใช่ครับงัด ใช่ครับ
แต่ท่อรอดเนี่ยลึก
รอหน่อย
เห็นลึก
เอาท้ายอยู่แล้วทำไมสไตล์เรา
ใช่ท้าย แต่ต้นไม่มา
ไม่มา
<laughs> เห็นลึก
อันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงดีเดี๋ยวค่อยมาฟังกันนะครับผมแล้วก็ด้านหลังพี่น้ำเอาโชคหลังเดิม
ลืมบอกไปอันนี้มันน่าจะเป็นท่อ ท่อรอดเนาะเป็นของเนี่ย WRC
ใช่ใช่
เขาแถมมากับเครื่องเลยไง
อืม
คือไปทำเครื่องเนี่ย
ครับผม
งบประมาณ30,000
โอ้เครื่องอะนะ รวมท่อยังพี่น้ำ30,000
รวมละ
เอารวมแล้ว
รวมกล่องไฟด้วยเป็นกล่อง
กล่องไฟด้วย
LS
ของ LS ครับผม
2ปลั๊ก แล้วก็น่าจะเหมือนจะเป็นท่อแดดอะ
ท่อเด็ดน่าจะใช่
ยกมาใส่เลยนะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
แล้วก็ทำขายึดสวยพอดีเลย
ยก อันนี้เหลือของเก่าเขาไงเขามาใส่ให้
พอดี
โช้คหลังไม่ได้เปลี่ยนเลยย้วยมาก
โช้คหลังเดิม เดิมก่อนย้วยย้วยอยู่แล้วแหละถ้าวิ่งเร็วๆนะพี่น้ำนะ
<laughs> ใช่ แล้วก็อาร์มหลังเป็นของ ปีเนียมยืดสั่งเขายืด
ของอะไรเนี่ย
1.5
1.5
ถ้ายืดเยอะกว่านี้เสียกลัวเหมือนกัน
แต่ ตำแหน่งหูโช้คยังที่เดิมใช่ไหมพี่น้ำยังที่เดิมใช่ไหมตำแหน่งหูโช้คที่เดิมอยู่
อ๋อหลุดละ ที่เดิม อันนี้ขอเขาว่าที่เดิม
ครับที่เดิมแต่
แต่ยืดข้างหลัง
ล้อหลังไปยาว
กลัวมันจะเตี้ยเกินไง
ใช่ใช่ครับ
เป็นของ TTK
ลาคี ลาคี
นครสวรรค์โซ่เตอร์พี่ตอนแรกอะพี่ว่ามันรอรอบเพราะว่ากลัวน้ำหนักเราเยอะ
อ่ะธรรมดา ครับ
พี่ก็เลยลดสเตอร์หน้าลงไป13
13แล้วหลังครับพี่น้ำนะ 30ก็เลยนะ
ก็เลย หลัง32มั้ง
โอ้
ก็ยังรอเหมือนเดิมมันอยู่ที่การไล่ละ
ไม่รถมันยาวรถพี่น้ำไปยืดด้วย ก็เป็นไปได้
แล้วก็ตอนนี้รอบมันเหลือ
เหลือเลย
จริงๆใส่14อะขึ้น15ก็ยังโอเคนะแต่ลงมา13รอบ มันหมดไวอะ
หมดนะ มันหมดไวเกิน
หมดไวเกิน
จัดอ่ะมันจัดมาก
ครับ
นะครับ
ประมาณนี้แหละฮะ
โอ้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มไปไหนไอ้นี่มันคืออะไรพี่น้ำนี่มันครอบอะไรเนี่ย
เอ้ยนี่ ไม่รู้พี่ถือให้ ครอบจานไฟอันนี้เขาเรียกว่าของเล่นอันนี้ของลำปางเลย
ครับผม
นี่เป็นของรุ่นน้องเรียนเทคโน
แสดงว่าเวลาสตาร์ทมันก็หมุนเลย
เขาทำ ใช่
หมุนเห็นกิ้ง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 เหมือนรถบิ๊กไบค์ครับอะคริลิกใส
เป็น อะคริลิกไง ถ้าเป็นของเดิมมันจะปิดหมดนะฮะ
เรียบหมดเลย
อันนี้เหมือนกับเราเป็นลูกเล่นไง
ใช่ครับ
มันก็เท่ดี950ว่า 850พี่ถ้าพี่จำไม่ผิด
เท่นะ 950 ครับผมประมาณนี้
อ่าฮะ
แต่ว่า stand ข้างต่ำไปไหมพี่นะมัน
ก็นี่
stand ข้างจะต่ำนะ
เพราะว่าพี่ท่อมันจะชน
อ๋อเออ
ก็เลยยกหน้าขึ้น
ยกหน้าขึ้น
ขาตั้งก็เลยต่ำเลย
ขาตั้งต่ำใช่ใช่
ประมาณนี้ครับ สเต็ปก็59เอ้ย 58มิล2ยืด
58 ชัก 1.2
แล้วก็ คาบู30
กระบู30
สเต็ปทั่วไปแหละสเต็ป
ครับผม
ที่เขานิยมกันนะ
โอ้ยใส่ชักด้วยนี่
ใส่นิดนึง
<laughs> โอเคครับก็ยืดกันประมาณนี้แหละ2
ขี่ก็พี่
จังหวะ
ก็รู้สึกก็ขี่ก็ประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวต้องให้เบลขี่เดี๋ยว
เราอะชินกับรถลูกโตไง
<laughs> ต้องให้เบลขี่เอ้ยนี่จะมี ที่วัดนี่อุณหภูมิหม้อน้ำใส่ลองใส่กับเขาด้วยเป็นของโคโซ่
โคโซ ครับผม
30อยู่
33อันนี้คืออากาศน่าจะที่นี้เลยแหละผมว่าประมาณนี้เลย
วัดจากสายหม้อน้ำ
แต่มาน้ำอุณหภูมิน้ำของที่นี่น่าจะ ไม่เหมือนบ้านเราถ้าบ้านเราน่าอยู่ประมาณ28บ้านผมประมาณ28โอ้โหย้วยนะ
ย้อยชกไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนไง
ครับ อ่ะฟังเสียงกันครับ
ฟังเสียงอะ ได้ไหม
ได้ครับผมจัดเลยครับ
<laughs> ยังไม่ได้อุ่นเครื่องนะ
ยิบ โอ้ยสตาร์ทง่ายจังเลย
ง่ายอยู่ แต่แหวนมันเริ่มละมันเป็น
น้ำมันอะไรน้ำมันอะไรเอ้ยน้ำมันอะไร
<laughs>
ชัดเลย
เป็นไง กินเป็นไง
ชัดเลย
กินได้ไหม
ใช่เลย
ต้องลอง
เสียงใสอะ
อ๋อหอม
ใสไหม ไม่บอกเลยนะว่าน้ำมันอะไรพอสตาร์ทปุ๊บรู้เลย <laughs> รู้เลย
เนี่ย เดินเบาประมาณนี้ฮะ
ครับผมมันเสียงไม่เหมือนกับเงี้ยนะพี่นะมันคนละเสียงกัน
เสียงนี้ออกเสียงมันคล้ายๆ
คนละเสียงกัน
KR
ใช่ครับอันนี้คล้ายๆคล้ายๆ
ประมาณนี้
ก็แดดนะแดดในร่างโนวา
แดดในร่างโนวา
ครับผม
ก็โนวาโนวาแดด
โนวาแดดจริงๆตรงนู้นแต่ไฟหน้ามันไม่ใช่ดิไฟหน้ามันคนละไฟหน้ากัน
นะตรงรุ่นไหม ตรงรุ่นนะ โนวาไงแล้วเครื่องแดด
เอาโอเคตามนั้นตามนั้นตามนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเครื่องแดดน้ำมันอะไรน้ำมัน
ออกเทน
โอเค
กลิ่นชัดเลย
ใส่โอเคลองดู
โอเคครับพี่น้ำบอกชื่อเพจอีกทีนึงเลยอีกบอกชื่อเพจอีกทีนึง
เพจอะไรอ่ะ
เพจฮอนด้าไงเพจฮอนด้าไง
อ๋อเพจไหนเพจ
เบิกอะไรไง
เอาเบอร์อะไรฝากด้วยครับตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้แล้ว
ตรงนี้ มือกล้องอย่างนู้นตรงนี้นะครับตรงนี้ครับฝากเพจเบิร์กอะไรด้วยทุกรุ่นนะครับจัดได้เลยครับนะก็ขอบคุณเบลมากนะครับที่
ครับผม ฮอนด้ายามาฮ่า ได้ครับ
ให้ขายอะไร
<laughs> โอเคครับพี่น้ำอ่ะ
เรามาหากิน เบลจะลองไหมเนี่ยเบลจะลองคันไหนบ้าง
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
เดี๋ยวว่ากันนะโอเค
ครับผม โอเคครับพี่น้ำได้
มันต้องลองนะเดี๋ยวจะได้รู้ไง ว่าเรา feel มันเป็นยังไงแล้วก็ความเหมาะสมว่าถ้าเราไปทำในอนาคตเราอยากทำเนี่ยก็ลองดู
ครับ โอเคครับขอบคุณครับพี่น้ำ
ครับ ครับดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ